สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิ สพเพหิวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจา อัทโคตตุนังสุทาวาสกายิกานัง <coughs> เทวานังเอตาทโหเส อยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวารหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจา ยโนนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุป สังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกากาคาถาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยยถาปิ มานะภรวา นามภรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตโค เอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโต สันติเกมังคาทังอภาสีตตะโค ตตราภิกขโวสมาทหังสุกิตังอัตโน อุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิขหิตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเขตวาคิรังเขตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกกิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภู มิงปหายามนุสสัง เทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขันจะ เยปิเตภิกขเวหิสุงอตีตา มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาหิสุงเสยยาธาเปีย มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตา มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีมยหังเอตระหิอากิคิสามิภิกขเว เทวกายา นังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกัมมโนกาสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยัตตวา วเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวาพุทธสาสาสนัง เตสัมปะตุระหุญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะ มัทธสุง อเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาหุงสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทเทวากายาภิกันตาเตวิจานาถภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิราหิ คิราหิอนุปุพโสสัตตาสหัสสาวยาคาภุมมาปาริวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจัสหัสสาหิมาวตายาคานานัตตวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายาคานานัตตาวันนีโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายาคานานัตตาวันนีโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานัตตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลลสานิเวสานังพิญโยนังสัตตสหัสสังยาคานังอายิรูปาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหาโว อินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. <clears throat> Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, <clears throat> iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho. Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā, ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu Buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, sitā bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe Sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
สมานา mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū āgū nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ.
อิติตัฏฐามหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสเยปานินาตาลมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวเตสังกุโต อาสยัง วเสตัญจสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสตาสาวเกสาสเนระเต เทวกายา มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิ วิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาทิ มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตมติเกเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสารักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะ อัตุตระสตมังคลานุภาเวนะฉัพพนรัง สิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีล สมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุวา พุทธานุภาเวนะธัมมานุธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโรกุตระ ธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภละ ญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญา นานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะ รัตนตายะสารณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโร คะโสกุปัทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะ อันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหัง สมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุ สตาวสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสปพะตวนะภูมิคังคา มหาสมุทธารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสาปมังคารังนะขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทียภวันตุเตภวตุสาปมังคารังนะขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต นักขตยขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขตยขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขตา ยขภูตานังปปะคหานิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว สาธุสาธุสาธุ ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเคอนาคตัง ยะถาติตัมมหินันตังอปัตตัญจะ อนาคตังปัจจุปันนันจะโยธัมมังอัตตัถะตถะวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปังตังวิธามนุภโรหเย อเชวกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เอวังวิราหิมาตาปิง อโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ พระมุนี อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโท ภวิสามิ เอวังอัมหิอภินหังปัจเจเวคีตาพัง